เาเลยเลยถ่ายคลิปถ่ายคลิปทำให้ททีแล้วอันนี้อะไรโพสิตอนใช่ไหมโพสตอนครับโพตอนโอ้โพสตอนอันนองปูเมนครับันมเมนิกแมนทำงานไหมทำดิเือร์จี้วะยอมว่ะปอกเนี่

ยางยางก็หักไม่เอาสามลูกใหญ่คร <Alcohol Physical> <ots> ับใหญ่ครับตัวใหญ่นะครับสามลูกกับสี่นะครับ